รายงานผลการปฏิบัติงานของนายประดิษฐ์ปาเล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาบุญ ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 2564 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนวัดนาบุญ ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ทั้ง On Demand และ On Hand ได้สำรวจความพร้อมจากผู้ปกครอง ผลการสำรวจพบว่า อันดับ 1 คือ On Hand จำนวน 306 คน อันดับ 2 คือ On Site จำนวน 56 คน อันดับ 3 On Demand จำนวน 33 คน อันดับ 4 On Air จำนวน 24 คน และอันดับ 5 ออนไลน์จำนวน 18 คน แต่ในจังหวัดปทุมธานีเป็นพื้นที่สีแดง ไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ได้ จึงได้นำข้อมูลมาประชุมครูและกรรมการสถานศึกษา เพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอนตามบริบทของสถานศึกษา ได้บทสรุปว่าโรงเรียนจะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ On Demand และ On Hand มีการจัดทำคู่มือแนวทางการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง รวมทั้งกำหนดช่องทางการติดต่อสื่อสารทางแอปพลิเคชัน LINE และโทรศัพท์ ในด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้มีการกำหนดมาตรฐานของโรงเรียน กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายและบริบทของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการรายงานผลการดำเนินงานตามแผน และรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน แผนการใช้งบประมาณต่างๆ โดยมีการสรุปผลการดำเนินงาน รายงานผลการดำเนินงานในรูปแบบของโครงการและกิจกรรม รวมทั้งมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการประเมินผลการปฏิบัติงาน มีการบันทึกข้อตกลง MOU ของหน่วยงานต่างๆ และโรงเรียนได้มีการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท รุ่นที่ 3 ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ และแผนการจัดเรียนรู้ จัดทำปฏิทิน 200 วัน เพื่อแสดงการเปิดเรียนและการนับเวลาเรียน มีการกำหนดตารางการจัดการเรียนรู้ โดยเน้น 4 สาระหลัก ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ และให้มีการบูรณาการในกลุ่มสาระอื่นๆ โดยจัดให้มีการจัดการเรียนการสอน สัปดาห์เว้นสัปดาห์ โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามบริบทของสถานศึกษา โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบหน้าเดียว เน้นให้มีการใช้แหล่งเรียนรู้จากเว็บไซต์ต่างๆ เช่น DLTV Project 14 ของสสวท และการใช้แอปพลิเคชัน LINE เพื่อพบปะแนะนำความรู้ ทบทวนบทเรียน และการติดตามการเรียนของนักเรียน ตามตารางเรียนที่โรงเรียนกำหนดขึ้น การจัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน จัดทำปฏิทินและเครื่องมือนิเทศออนไลน์ และทำการนิเทศครบ 100% มีการสรุปผลการนิเทศแจ้งให้ครูทราบ เพื่อนำผลไปปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป ในด้านการวัดและประเมินผล มีการจัดทำเอกสารระเบียบการวัดผล ให้มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน ภาระงานของผู้เรียน ตามสภาพจริงและหลากหลาย เน้นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ในการดำเนินชีวิตในประจำวัน บูรณาการสู่ทักษะชีวิต ให้ได้รับการฝึกฝนทักษะตามสภาพจริง เพื่อช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
Hi, my name is Kantapit Ungsri. My nickname is Pizza. I am 7 years old. I study at วัดนาบุญ
แม่9 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108
มีการจัดทำร่องรอยการเก็บคะแนนระหว่างเรียน ทั้งชิ้นงาน ภาระงาน จัดทำบันทึกหลังการสอน และรายงานให้ผู้บริหารทราบทุกสัปดาห์ ในด้านการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยจัดสัญญาณเช่าซื้อสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง นำมาใช้ในระบบการบริหารงานและการจัดการเรียนการสอน ครูมีการออกแบบการเรียนรู้ โดยนำบทเรียนจากโปรเจกต์ 14 ของสสวท และบทเรียน DLTV จากมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมเพื่อการศึกษา มาใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน
ครับนักเรียนครับต่อไปคุณครูก็จะพานักเรียนทำการทดลองเรื่องตัวกลางของแสงนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่คุณครูนำมาใช้ในการทดลองมีดังนี้นะครับ ก็จะมีไฟฉาย1กระบอกครับ มีวัตถุนะครับ ตัวกลางของแสงก็คือใบไม้นะครับ วัตถุชิ้นต่อมาก็คือขวดพลาสติกใสนะครับ เป็นขวดน้ำที่อยู่ตามบ้านเรานะครับ ก็มีเป็นลักษณะของขันน้ำที่ทำจากอลูมิเนียมนะครับ เป็นขันน้ำอลูมิเนียม และวัตถุตัวกลางของแสงชิ้นสุดท้ายก็คือขวดน้ำมันพืชนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำการทดลองในลำดับต่อไปครับ
Let's study the weather by Teacher Visuta. Teacher Visuta. The sky is very dark. I think it's going to rain. Teacher คิดว่านะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะคะ เพราะว่าท้องฟ้ามืดเชียเดี๋ยว teacher ขอตัวไปหลบฝนก่อนนะคะอ๋อวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ the weather. The weather ก็คือสภาพอากาศ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกัน What's the weather like today? What's the weather like today? วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไง It's rainy. It's rainy. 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 Rainy หมายถึงฝนตก ยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้คำศัพท์มากมายเกี่ยวกับเรื่องของ the weather. The weather ก็คือเรื่องของสภาพอากาศค่ะ Don't forget to practice. เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนในการฝึกพูดประโยคถาม on my YouTube channel แล้วอย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ของ teacher ชื่อว่าวิสุตาพงพรมนะคะ ที่ช่องของ teacher นั้นเนี่ย มีความรู้คำศัพท์มากมายเกี่ยวกับเรื่องของภาษา
ตัวชี้วัดที่ 3 ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ในการบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนมีการบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน มีการบริหารจัดการเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนทั้ง 5 ประเภท ถูกต้องตามแนวทางการดำเนินงานของหน่วยงานต้นสังกัด และสอดคล้องกับบริบทสถานการณ์ปัจจุบันของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารกลางวันนักเรียนให้ถูกต้องและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีการบริหารจัดการงบประมาณเงินเยียวยาให้แก่ผู้ปกครองได้อย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องและโปร่งใส
ตัวอย่างสู่ประการการ
ใช้งานให้โรงเรียนค่ะ วันนี้สอบกันนะคะคุณแม่ ก็นี้เป็นเงินค่าอาหารกลางวันเดือน สิงหานะคะ420 บาทค่ะ แล้วก็นี่เป็นเงินที่รัฐบาลช่วยเหลือด้านการศึกษานะคะ 2,000 บาทค่ะ เรียบร้อยค่ะคุณแม่ค่ะ
ด้านการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา กำหนดภาระงานและมาตรฐานการปฏิบัติงานของบุคลากร มีคำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีคู่มือการปฏิบัติงานของบุคลากร ส่งเสริมให้บุคลากรจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล ID Plan และส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ให้มีความรู้ทักษะและคุณลักษณะของบุคคลที่สอดคล้องกับภาระงานที่ต้องปฏิบัติ นอกจากนี้ยังมีการให้ขวัญกำลังใจแก่บุคลากรอย่างต่อเนื่อง ยุติธรรมและโปร่งใส ในด้านการบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดตกแต่งสถานที่สิ่งแวดล้อม สะอาด ร่มรื่นสวยงามและปลอดภัย มีการบำรุงรักษาอาคารและสิ่งก่อสร้าง ให้มีความแข็งแรงปลอดภัย และพร้อมใช้งาน มีจุดคัดกรองพร้อมจัดบริการวัสดุครุภัณฑ์เพื่อใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออย่างทั่วถึง ด้านการบริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่หลากหลายและครอบคลุมทุกด้าน มีการวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนพร้อมทั้งคัดกรองนักเรียน และจัดกลุ่มนักเรียนที่สอดคล้องกับข้อมูลของนักเรียนรายบุคคล ให้ครอบคลุมทุกด้าน นอกจากนี้ยังมีระบบการส่งต่อ โดยการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานอื่น ในการให้การช่วยเหลือนักเรียนและผู้ปกครองด้านต่างๆ พร้อมทั้งมีการจัดทำช่องทางสายด่วน เพื่อไว้สำหรับบริการให้แก่นักเรียน และผู้ปกครองในการขอความช่วยเหลือ ในหน้าของเว็บไซต์ของโรงเรียนและทางเพจของโรงเรียนวัดนาบุญ ตัวชี้วัดที่ 4 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและพัฒนาทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ เช่น การวัดความรู้ความเข้าใจหลักเกณฑ์และวิธีการประเมิน ตำแหน่ง และวิทยาฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ว10/2564 ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ยังมีการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ID Plan อีกทั้งยังมีการส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ทักษะคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยให้ครูจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ส่งเสริมให้มีการฝึกอบรมและพัฒนาด้านต่างๆ มีการสรุปผลการพัฒนาของบุคลากรและทางการศึกษาในรอบปีงบประมาณ ส่งเสริมให้มีการใช้กระบวนการ PLC พัฒนาคุณภาพการบริหารงานในระดับสถานศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ PLC ตารางการประชุมตามกระบวนการ มีการบันทึกการประชุมตามกระบวนการ PLC มีร่องรอยในการนำผลการประชุมตามกระบวนการ PLC ไปพัฒนาคุณภาพภายในสถานศึกษา งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้ดำเนินการตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู นอกจากนี้ยังเป็นคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริง ตามคำสั่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 เป็นคณะกรรมการคัดเลือกผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2564 ในด้านการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวมไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่น มาใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ มีจิตสำนึกที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละ ปฏิบัติตามกฎระเบียบนโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ผลงานที่ประสบความสำเร็จ โรงเรียนได้รับการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย อยู่ในระดับต้นแบบ โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่ 3 ของบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา 2563 ถึง 2567 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านกระบวนการบริหารโครงการโรงเรียนสุจริต ส่งเสริมผู้เรียนโดยส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน กิจกรรมคัดลายมือ ระดับเขตพื้นที่ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ในปีการศึกษาที่ผ่านมา บุคลากรของโรงเรียนได้รับรางวัลเป็นผู้เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่พัฒนาคุณภาพการศึกษา โอเน็ต ส่งผลให้คะแนนค่าเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์